สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ครับในเดือนพฤษภาคมเป็นไงบ้างครับชาววันศุกร์โควิด -19 ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าตั้งจิตตั้งสมาธิดีเดี๋ยวสับไพ่ก่อนครับ เอาละครับสำหรับชาววันศุกร์ครับผมพร้อมหรือยังสำหรับดวงประจำวันเกิดเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันดีกว่าว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยพื้นดวงของเราเป็นอย่างไรบ้างเอามาดูกันสิ คือต้องบอกเลยนะว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ย คือมันมีเรื่องอึดอัดใจมันมีเรื่องไม่สบายใจทั้ง รอบด้านคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนนั้นคนนี้โรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรมากมายที่มันประดังเข้ามามันเป็นความรู้สึกที่อาจจะกลัวอาจจะเกิดความไม่สบายใจ เกิดความระแวงคนรอบข้างทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักทุกๆเรื่องมันอาจจะเป็นการก่อตัวให้เกิดความเครียด อาจจะเป็นความก่อตัวทำให้เรารู้สึกไม่มั่นอกไม่มั่นใจจะทำอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้อันนี้ต้องระวังให้ดีในเรื่องของความคิดในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการตัดสินผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของเราในเดือนนี้ดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าทั้งการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมาดูกันดูซิว่าไอ้ความกังวลของเราเนี่ยมันจะมีออกมาด้านไหนบ้างและจะส่งผลกระทบอย่างไรอ่ะมาดูกันเริ่มแรกเรามาดูเรื่องของความรักของคนโสดก่อนดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกนะว่าสำหรับคนโสดเนี้ยคือมันเป็นอยู่ในช่วงที่ มีความรู้สึกที่เราจะต้องเข้าหา มีความรู้สึกที่เราจะต้องเป็นฝ่ายลุกบ้างเป็นฝ่ายกระทำบ้างที่จะ มีคู่ครองมีคนรักมีคนเข้าใจ เพราะว่า คือมันเหมือนแบบมันมีความรู้สึกที่อยากมีใครสักคน มาเติมเต็มความรู้สึกมาเติมเต็มให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้น หรือเราอาจจะเกิดจากความกลัวอาจจะเกิดจากความไม่สบายใจแบบหลากหลายอย่างจนอยากจะมีคนข้างๆมาช่วยตัดสินใจมาช่วยดามใจให้รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย มันอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วดังนั้นในเดือนนี้เราค่อนข้างที่จะมองซ้ายมองขวาแลซ้ายแลขวาแต่ถามว่าจะเจอคู่ไหมมันก็มีโอกาสอยู่มันมีโอกาสได้พบเจอคนที่เราถูกตาต้องใจแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะความที่เราไขว่หามันมักจะ มองไม่เห็นว่า เขาเป็นคนอย่างไร เขาดีไหมเราอาจจะมองข้ามในสิ่งนั้นอันนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นความรักของเราก็ต้องดูให้ดีว่าเขาเป็นมายังไงแบบไหนยังไงความรัก ไม่ใช่เราจะเอาหัวใจตอนนั้นไปตัดสินทั้งหมดของชีวิตดังนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูไปก็แล้วกันอย่าให้อารมณ์มาตัดสิน ทุกสิ่งทุกอย่างณปัจจุบันที่เราเจอตอนนั้นนะก็ฝากเอาไว้ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของคนมีคู่บ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่คือต้องระวังเลยคนมีคู่เนี่ยระวังเรื่องอะไรระวังเรื่องของอีโก้ ความเป็นส่วนตัวของเรา มันอาจจะทำให้เกิด ความคิดของเราอะไรบางอย่างที่มัน อาจจะทำให้ คนที่เรารักเนี่ยไม่สบายใจหรืออึดอัดใจอันนั้นต้องระวังให้ดีดังนั้นสิ่งสำคัญมันคืออะไรมันคือการเปิดอกเปิดใจมันคือ ทำความเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นการเปิดทุกอย่าง รู้สึกแบบนี้สิ่งที่เรามันเป็นอ่ะบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ตัวเองเดียวแต่เรารู้สึกแบบนั้น มันคือการคุยกันเยอะๆเนี่ยเป็นการเปิดประตูคุยกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะนี่เห็นไหมอย่างที่บอกมันมีความไม่สบายใจของเราบางครั้งเราก็อยากเป็นคนที่ถูกเอาใจเป็นคนที่ถูก ให้เกิดความรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นอยากมีใครสักคนมาทำให้รู้สึกดีทำให้รู้สึกสบายใจบางครั้งมันอาจจะดูแบบ เอาแต่ใจถูกไหม ดังนั้นเมื่อแฟนเราเข้าใจเมื่อคนที่เรารักเข้าใจเรา มันก็จะเกิดการ เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นและหาหนทางที่จะ ไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต ได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ถ้ามีแฟนก็ให้มาดูเขาเท่ากันนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการเรียนก่อนดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไร การเรียนต้องบอกเลยนะว่าสำหรับคนชาววันศุกร์เดือนพฤษภาคมเนี้ยคือมันมีเรื่องของความหนักอกหนักใจในเรื่องของการเรียนพอสมควรมันเป็นการที่เรารู้สึกแบบกลัวกลัวอนาคตกลัวนู่นกลัวนี่กลัวอะไรไปหมดกลัวทำความผิดกลัวทำให้พ่อแม่เสียใจกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวเราไม่พร้อมมันกลัวไปหมดเลยดังนั้นเราก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของความคิด ความอ่านดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูในเรื่องของ ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราคิดมากเราจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรเป็นสิ่งที่เราควรทำก่อนทำหน้าทำหลังมันคือการจัดระบบตัวเองให้มากยิ่งขึ้นเรากลัวอะไร เราก็แก้สิ่งนั้นเราไม่อยากให้เกิดสิ่งใดเราก็แก้ตรงนั้นดังนั้นเปลี่ยนความกลัวให้เป็นโอกาส มันถือว่าเป็นโอกาสของเรานะที่เราเฮ้ยเรากลัวไปว่าเราเห็นปัญหาอะไรบางอย่างเราเห็นสิ่งนั้นเฮ้ยมันเริ่ม จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแก้ไขปัญหาที่เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกกลัวก็ทำมันไปไม่ใช่กลัวแล้วเราหนีปัญหาออกไปยิ่งหนีมันก็ยิ่งไม่ได้แก้อะไรและเราก็จะจมกับความทุกข์จมกับความรู้สึกที่เราไม่สบายใจอันนี้ต้องระวังให้ดีก็ขอฝากเอาไว้สำหรับการเรียนครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าสำหรับคนหางานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างดูสิ สำหรับคนหางานเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือมันมีเกณฑ์อยู่นะที่สำหรับจะเจองานเจอสิ่งที่เราต้องการหรืองานที่เราสมัครเอาไว้มันมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลตอบแทนที่เราตั้งหวังเอาไว้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือความผิดพลาด การที่เราอาจจะมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปดังนั้นสิ่งที่เราจะควรที่ต้องระวัง มันคือเรื่องของความไม่รอบคอบของเราไม่รอบคอบในการกระทำที่ อาจจะ ผิดพลาดในเนื้องานผิดพลาดในการสมัครงานผิดพลาดในการเตรียมตัวที่จะไปทำงานใหม่อะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีเพราะมันมีผลกระทบต่อการที่เราจะได้งานมีผลกระทบต่ออนาคตของเราดังนั้นสิ่งสำคัญคืออะไรคือสติคือพลังใจ เราเติมพลังใจเยอะๆมีกำลังใจเยอะๆในการ สร้างเสริมความรู้สึกดีๆความสร้างเสริมความรู้สึกบวกของเราเอาไว้เยอะๆและมันทำสมาธิเพิ่มสติของเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นทบทวนสิ่งที่ทำทบทวนตัวเองว่าเราด้อยตรงไหนเราขาดตรงไหนก็ทำให้ดีดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นได้จากตัวเราเองจะดีจะเจริญจะมีความสุขก็อยู่ที่ตัวเราดังนั้นก็ฝากเอาไว้ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของคนที่มีงานแล้วเป็นยังไงบ้างดูสิ สำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ยต้องบอกเลยมันมีเรื่องของความ กลัว การตัดสินใจ ในการทำหลายสิ่งหลายอย่าง มันไอ้นู่นก็ดีไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็มาไอ้นี่ก็มามันมาหลายช่องทางมันเป็นเรื่องของการงานที่เราจะต้องรับผิดชอบเป็นงานที่เราจะต้อง หลับหูหลับตาทำอะไรแบบเนี้ย ดังนั้น มันจะทำให้เกิดอะไรกับเรา มันเกิดความกลัว มันเกิดความระแวง มันเกิดความไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันเยอะแยะเต็มไปหมด มันมีให้เรื่องคิดมาก มันมีเรื่องให้เรารู้สึกไม่สบายใจไม่สบายกายไปหมดเลย แต่ถามว่าตัวเราจะทำได้ไหม มันทำได้นะ แค่ตัวเราเนี่ยต้องสู้กับมัน อยู่กับปัจจุบัน เนี่ยเหมือนการจับงูเนี่ยเราก็จับให้มัน มั่น จับให้มันอย่างมั่นใจ ไม่กลัวมัน ไม่กลัวปัญหา และเราจะสามารถสู้กับปัญหาที่มันประดังเข้ามาได้ ดังนั้นก็ต้องเติมพลังใจเยอะๆ เติมพลังจิตพลังใจ สู้กับมัน สู้กับความรู้สึก สู้กับสิ่งที่มันเข้ามา ดังนั้นเราผ่านไปได้จากพลังใจที่เรามี พลังใจที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ โอเค เรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า ดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไร คือการเงินถามว่า คือตัวเรามันก็มีเงินนะ มันก็มีเงินอยู่แล้ว มีการงานเข้ามา มีการเงินเข้ามา แต่ตัวเราเนี่ยมันอาจจะหาช่องทางมากยิ่งขึ้น มันมีเกณฑ์ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยที่เราจะหาลู่ทางมากกว่าเดิม ในการหาธุรกิจทำ ในการหาช่องทางลู่ทางที่เราจะมีอะไรสักอย่างเป็นชิ้นเป็นอันกับตัวเราเอง มันเริ่มวางแผนชีวิตมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดือนเมษายนที่ ตัวเราเองเริ่มขยับขยายจะทำธุรกิจจะขยับขยายที่จะซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อเป็นสมบัติให้กับตัวเองดังนั้นก็ ฝากเอาไว้สำหรับคนที่เข้ามาดูก็เป็นกำลังใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตัวเรามีพลังใจมากมีกำลังใจเยอะและก็ต้องระวังในเรื่องของความคิด ความอ่านของเราเพราะในเดือนนี้มันค่อนข้างมีความกลัวค่อนข้างมีความรู้สึกที่แย่ๆกับตัวเองหลากหลายอย่าง มันจะทำให้ตัวเรากลัวไปหมดว่าจะเริ่มต้นยังไงจะเริ่มต้นไปแบบไหนอย่างไรให้เราลบทิ้งไปให้หมด และทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคิดจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรก็ลงมือทำและทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้ที่ตัวเราเองครับ โอเคเรามาดูเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไร สำหรับสุขภาพต้องบอกเลยนะว่าสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ ต้องระวังเรื่องของการปวดหัวปวดไหล่ปวดข้อมือปวดตัว เพราะมันอาจจะเกิดจากความที่เราอาจจะเหนื่อยหลายสิ่งหลายอย่างเหนื่อยร่างกายและก็ต้องระวังการเจ็บออดๆแอดแอดความรู้สึกเหนื่อยง่ายเพลียง่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องระวัง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเลยแล้วคือการ สร้างเสริมความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองสร้างพลังใจนั่นแหละ หรือดูแลสุขภาพร่างกายอาจจะออกกำลังกายเยอะๆอาจจะกินอาหารให้ครบ5หมู่อะไรเงี้ยดูแลสุขภาพของเราให้ดีหากใครดูแลอยู่แล้วก็ดูแลให้มากยิ่งขึ้นหรือสม่ำเสมอให้ได้มากที่สุดและชีวิตของคุณก็จะดียิ่งขึ้นครับ โอเคเราดูไปทุกอย่างเนาะเดี๋ยวเรามาดู สรุปดีกว่าดูซิว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรและไพ่จะเตือนอะไรเราไหม สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้คือ ถามว่าไพ่จะเตือนอะไรเราไหมก็ต้องระวัง เรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของความที่เราอาจจะมีความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงความรู้สึกโกรธง่าย โกรธเร็ว อารมณ์ร้อนหัวร้อนง่ายอันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะมันจะเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดกรรมกับคนอื่นไปส่ง เอาความร้อนเอาความรู้สึกไม่ดีไปใส่คนอื่นเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัว แบบเผื่อรู้ตัวอีกทีเอาเราด่าเขาไปแล้วเอารู้ตัวอีกทีเราว่าเขาไปแล้วรู้ตัวอีกทีเราเป็นอย่างนั้นไปแล้วอันนี้ต้องระวังให้ดีเห็นไหมของมันขึ้น เพราะต้นสายปลายเหตุมันมาจากนี่แหละความรู้สึกแย่ของเราความรู้สึกไม่ดีของเรามันเก็บสะสมหมักหมมเอาไว้ในเป็นตะกอนจิตใจของเรานี่แหละมันเลยทำให้เป็นเหตุทำให้เราโกรธง่ายแบบนิดหน่อยก็โกรธแล้วอะไรแบบเนี้ยดังนั้นสิ่งสำคัญมันคือการปล่อยวาง หรือ เทคนิคสำคัญที่ไพ่เตือนมาเลยว่าไปทำบุญ มีบุญก็เหมือนเติมพลังใจเราไปใส่บาตรเราไปไหว้พระเราไปสวดมนต์เราไปบริจาคสิ่งของที่ เราเหลือใช้ไปบริจาค ในสิ่งที่เราพอจะให้ได้ไปให้ทานไปรักษาศีลไปภาวนา เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันไป เพราะเราจะคิดมากกับเรื่องอดีตเยอะอันนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นสิ่งสำคัญมันคืออะไรก็คือพลังใจนั่นแหละหมั่นเติมพลังใจเยอะๆเข้าไว้เดี๋ยวชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเองเนอะในเดือนพฤษภาคมก็ขอฝากเอาไว้และอย่าลืมนี่เลยไปคอมเมนต์ด้านล่างความรู้สึกเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มาเล่าสู่กันฟังได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับก็สามารถติดตามคุณเต้พลังใจได้ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube TikTok นะ LINE เราสามารถไปแอดเข้าไปเลย @mypower ของคุณเต้พลังใจเข้าไปพูดคุยกันได้เข้าไปติดต่อดูดวงกันได้แล้วก็มาทักทายกันได้ครับพบกันเดือนหน้ากับคุณเต้พลังใจสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเต้พลังใจหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ